ท่าทีป้าแตนครับล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนแกออกมา Live ฟาดทนายดังที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีนี้แหละครับโดยบอกว่าศาลชั้นต้นตัดสินก็ต้องมีอุทธรณ์ก็ต้องมีฎีกาใช่ไหม
ค่ะ
คนที่เรียนกฎหมายมาน่าจะรู้ดีเนี่ยก็ควรจะมองอะไรกลางๆหน่อยจะได้ไม่ต้องเสียผู้ใหญ่ น่าจะเอาปากไปกดลงชักโครก กรณีลุงพลกรณีป้าแตนหลังจากที่ทุกท่านทราบกันดีศาลท่านพิพากษาออกมาว่าจำคุกในสองกรณีเนี่ยก็รวมแล้วคือยี่สิบปีแน่นอนคนก็ยังสนใจคือตอนนี้มันมีคำถามหนึ่งสาเหตุจูงใจคืออะไรถูกไหมฮะสองคือมันมีคำในเนื้อหาในคำพิพากษาที่ยังเป็นข้อสงสัยว่าสรุปลุงพลรู้ได้อย่างไรว่าชมพู่หายไป
ค่ะ อืม
เพราะเรื่องโทรศัพท์ทางศาลท่านเขาบอกว่าพินิจพิเคราะห์แล้วเนี่ย เป็นไปไม่ได้ลุงพลมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว
ค่ะ
แล้วป้าแตนจะโทรศัพท์มาหาได้ยังไง
อืม
นะครับทีนี้ เราเลยย้อนกลับไปเพราะว่าโซเชียลก็ตั้งคำถามด้วยเช่นเดียวกันว่าลุงพลรู้ได้ยังไงว่าน้องชมพู่หายไปก่อนหน้านี้ทีมข่าวใหญ่เคยคุยกับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
อา ค่ะ
ทนายสิทธาบอกเท่าที่จำได้ลุงพลเนี่ยเคยให้ข้อมูลว่าลุงน่ะใช้โทรศัพท์ของอีกคนหนึ่งเพื่อรับสายป้าแตนที่โทรศัพท์มาบอก
ค่ะ
แต่ทีนี้ครับที่สังคมยิ่งสงสัยเข้าอีกคือตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันก็เลยต่างกันลุงพลไปออกรายการหนึ่งเมื่อวานนะฮะแล้วแกบอกว่าแกเนี่ยรู้ว่าชมพู่หายไป ไม่ใช่จากโทรศัพท์
อืม
ป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์มาบอกมาจากบ้านน้องชมพู่ตอนนั้นลุงพลเนี่ยไปรับพระนะฮะแล้วก็ไปส่งที่บ้านป้าถอน
อืม
ลุงพลเห็นป้าแตนขี่มอเตอร์ไซค์มาก็เลยถามป้าแตนมาทำอะไร
อืม
ป้าบอกว่าน้องชมพู่หาย
ค่ะ
แล้วแกก็ยืนยันเวลาว่าประมาณสิบโมงกว่าเนี่ยแกยืนยันว่าแกทราบตรงนั้น
อืม
ส่วนที่ตำรวจบอกว่าป้าแตนโทรศัพท์มาหาแกก็ยืนยันผ่านรายการว่า ไม่มีโทรศัพท์มือถือ แล้วไม่เคยให้การกับตำรวจว่าป้าแตนเนี่ยโทรศัพท์มาบอก ย้อนถามว่า เอาโทรศัพท์มือถือที่ไหนรับสาย
อืม
ไม่เคยให้สัมภาษณ์กับใครแบบนี้เลยทุกวันนี้แกยังหาข้อมูลเลยนะฮะว่า
ค่ะ
โซเชียลเอาข้อมูลมาจากไหนว่าแกเนี่ยรับสายโทรศัพท์จากป้าแตน
เออแต่ทีเนี้ยพี่โจคุณผู้ชมคะโซเชียลเก่งนะ
อืม อืม
ลุงพลไม่รู้ไม่เป็นไร เราไปหามาให้ค่ะ เป็นคำให้สัมภาษณ์ของลุงพลอีกรายการหนึ่งเมื่อปี หกสาม ตอนนั้นเพิ่งเกิดเรื่องใหม่ๆเลยนะ ลุงพลบอกว่ายังไงรู้ไหมตอนนั้น
อืม
เตงไม่ชอบเรื่องโทรศัพท์สื่อสาร ถ้าไม่จำเป็นจะไม่ใช้โทรศัพท์และก็ยืนยันว่ามีโทรศัพท์เครื่องเดียว
อ่า
หมายถึงของป้าแตน โดยป้าแตนโทรมาเครื่องป้าถอน ในระหว่างทางที่ไปส่งพระว่าน้องชมพู่หายไป ส่วนตอนโทรบอกแม่น้องชมพู่ว่าน้องชมพู่หายไปนั้นใช้เครื่องของป้าแตน
อืม
นี่
เอาละสิ
เออ
ทีนี้จะยังไงอ่ะให้สัมภาษณ์จากปากคนเดียวกันแต่สองแบบ
เออ นี่
นะฮะก่อนหลังเกิดเหตุนิดเดียวบอกว่า
ถูก ใช่ค่ะ
โทรศัพท์จริง
อืม
รับโทรศัพท์แต่ใช้เครื่องป้าถอนใช่ไหม
ใช่นี่
แต่ว่าล่าสุดบอกอะไรนะขี่มอเตอร์ไซค์มาบอก
ถูก
อืม
นี่แหละค่ะชาวโซเชียลเขาก็เลยออกมาถล่มกันเละเลยนะคะโดยบอกว่าเนี่ยเป็นแต่ส่วนหนึ่งนะมีคนให้กำลังใจ
อ๋ออ๋อ
บางคนบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลถึงใครจะว่ายังไงก็เชื่อมั่นเสมอลุงพลว่าไม่ได้เป็นคนทำ
อันนี้อันนี้เขาประชดเขาประชดงี้ฮะ
อ่า
บอกว่าเชื่อในลุงพลเสมอว่าลุงเป็นคนทำโอ้ตาย
อืม ประชดก็มีนะ
ประชดก็มี
อ่าส่วนอีกคนนึงค่ะบอกว่าลุงพลพูดแบบนี้เพราะลุงพลบอกว่าความจริงไม่ต้องเหมือนกัน
อืม
อีกคนนึงบอกว่าแล้วสรุปว่าต้องเชื่อลุงพลตอนปีหกสามหรือควรจะเชื่อที่ลุงพลให้สัมภาษณ์ตอนปีหกหกดีล่ะ
อืม
ส่วนผู้หญิงอีกคนนึงค่ะแซวแซวบอกว่าใครเชื่อลุงมารวมตรงนี้ส่วนตัวเองจะไปตรงโน้น
โอ้โห
แน่ นี่คือเสียงสะท้อนบางส่วนจากโซเชียลนะคะที่มีต่อตัวลุงพลค่ะ
อ๋ออันนี้คือคนที่ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับลุงพลเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ท่าทีป้าแตนครับล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนแกออกมาไลฟ์ฟาดทนายดังที่ให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีนี้แหละครับโดยบอกว่าศาลชั้นต้นตัดสินก็ต้องมีอุทธรณ์ก็ต้องมีฎีกาใช่ไหม
ค่ะ
คนที่เรียนกฎหมายมาน่าจะรู้ดีเนี่ยก็ควรจะมองอะไรกลางๆหน่อยจะได้ไม่ต้องเสียผู้ใหญ่ น่าจะเอาปากไปกดลงชักโครก ป้าแตนสวนเจ็บเลย บอกคุณมีความรู้อันนี้เนี่ยเพิ่งชั้นแรกเองแล้วเราก็เพิ่งเริ่มสู้ต้องมีโอกาสบางคนที่ป้าเห็นในศาลชั้นต้นอาจจะแพ้อุทธรณ์อาจจะชนะหรือชั้นต้นชนะแต่ไปแพ้อุทธรณ์ฎีกามันก็เป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นทำไมต้องมาดูถูกมาเหยียบย่ำกันขนาดนี้นะฮะเมื่อคืนแกก็ไลฟ์จัดหนักเลย
อืม ค่ะ
แต่มีภาพนั่งกุมขมับออกมามันเกิดอะไรขึ้นกับป้าแตนฮะ
ก็เห็นบอกว่าช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ค่ะโดนปิดไง
อ้าว
เอออยู่ระหว่างอุทธรณ์นะคะก็เลยต้องเปิดช่องใหม่สำรองไปก่อนไม่รู้ว่าช่องเก่าจะกลับมาหรือเปล่าส่วนช่องมนโอมเป็นช่องของลูกชายนะคะ
ฮะ
ไปดูท่ากุมกระหมับหน่อยไหม
โอ้โห
เน่เน่เน่ท่านี้เลย
ครับ
ส่งท้าย
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
โอเค
กลุ่มขมับเลย มึนตึบตอนนี้มึนตึบ
ส่งท้ายปีเก่านะคะทุกคนก็
ยอดวิวยอดอะไรมันเท่าไหร่เนี่ยของอะไรนะ
อืม
ป้าแตน
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่เนี่ยนะฮะ ยอดวิวเขาเรียกว่าโอ้โหแสนหกอ่ะคนติดตามอ่ะ
อืมคนตามเยอะ
แล้วทำคลิปกันมานี่ หกพันแปดร้อย รายการ
อืม
โอ้เยอะจริงๆนะฮะถ้าโดนปิดนี่ก็บอกเดี๋ยวรอให้กลับมาใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องเดี๋ยวรอ
อ๋ออ๋ออ๋อนะฮะหลายคนก็ตามยาวๆนะครับคดีนี้ก็แน่นอนอย่างที่เราเคยคุยกันว่ามันยาวแน่ถึงฎีกาไม่รู้ใช้เวลากี่ปีนะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะอ่ะ